พระบารมีแผ่ปกฟ้าประชาราษฎร์ ไทยทั้งชาติได้ร่มเย็นเป็นสุขสี พระเกียรติก้องเบิกฟ้าทั่วทาตรี พระบารมีพระแม่มิ่งเหนือสิ่งใด เฉลิมพระชนมพรรษาอาศิรวาท ผองทวยราชร้อยกมลมงคลสมัย เทิดมาตานาตะปรมราชินีศรีพไทย ทวยราชไซขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดสงขลา
ทะทรงเป็น ดวงใจ ไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตา ต่อผองชน ผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจ ทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่ง ดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเรื่อง เรืองสมัย เราประชา ทั้งปวง น้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง พร้อมด้วยกำลังพลทัพเรือภาคที่สองและครอบครัว
สุภฤกษ์วาระสมัย ถวายชัยพระพันปี พระบุญญาหนุนธาตรี ภักดีถวายจตุพร พระบารมีศรีสวัสดิ์ เรืองจรัสประภัสสร พระเมตตา พระสกนิกร วิสุทธิล้นอเนกอนันต์ เฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าเปี่ยมสุขสันต์ ประนดน้อมอภิวัน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายคมสัน ภูมิภักดิ์เมธากุล รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคเก้า พร้อมด้วยคณะข้าราชการตุลาการ ผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลยุติธรรม ศาลแรงงานภาคเก้า
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทย ไทยถังผอง น้อมถวายมะลิร้อย มาลัยทอง ในสิบสอง สิงหามหาราชินี เฉลิมพระชนมพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบ แทบบาทพระทรงศรี ระลึกคุณ อุ่นเกล้าพระเทวี สดุดีแซ่ซ้องพระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้าง และครอบครัวในสังกัดทุกนาย
ก้มกราบเบื้องบงกฎบทศรี สมเด็จพระราชชนนีศรีสยาม ทรงยิ่งด้วยพระเกียรติยศ ปรากฏนาม ทุกเขตคามทั่วรัฐสวัสดี วาระเฉลิมพระชนมงคลสมัย รวมน้ำใจประชาราษฎร์ ทุกถิ่นที่ ถวายพระพร อเนกอนันต์พระพันปี เปล่งวจีเทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสักระกปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล ข้าราชการและประสบนิกรชาวจังหวัดสตูล
น้อมดวงใจ จงรักภักดีศรี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยซาบซึ้ง ในดวงจิต กิจทั้งปวง ที่ทรงห่วงชาวประชา มาเนิ่นนาน อภิรักษ์ขิตการมงคลสมัย น้อมคุณแห่งพระรัตนตรัยอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ จิรการ บุญธำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีปกรณ์จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง พร้อมด้วยกำลังพล และครอบครัว มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง
ศุภฤกษ์เกริกดิถีสิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชนดลสุขศรี วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล เทิดพระนามสิริกิติ์วิสิทธิคุณ พระการุณก่อเกื้อเอื้อสืบสาร พระปรีชาสฤษดิ์สร้างหลากโครงการ พระปณิธานประจักษ์แจ้งแห่งสกล ป่ารักน้ำฉ่ำชื้นคืนร่มใบ น้ำพระทัยศิลปาชีพประสิทธิ์ผล ทรงสรรสร้างฟาร์มตัวอย่างนำทางชน ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย สวมพรหมเทวันทุกชั้นฟ้า พระมาตาเกษมสุข นิรัติใส ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนราไทย เกียรติเกริกไกลขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกทวีพรคณะทอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้า พร้อมด้วยข้าราชการกรมทหารราบที่ห้า
เทิดพระนามพระราชชนนีพันปีหลวง ดุจดั่งดวงประทีปแสงทุกแห่งหน น้ำพระทัยพระแม่มิ่งเปี่ยมใจชน พระเกียรติล้นเหนือเกล้าผองชาวไทย คราบรรจบวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ผองประชาเรียงร้อยกมลมงคลสมัย เหล่าราชพร้อมน้อมถวายพระพรชัย ถวยราชไซขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุนิสารามแก้ว ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา ในฐานะผู้แทนประชาสัมพันธ์ภาค หก พร้อมประชาสัมพันธ์จังหวัด ข้าราชการในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
คราวาระ สิบสอง สิงหา มหากุศล วิวัฒดล มงคลงาม นามสมัย สมเด็จพระ พันปีหลวง ศูนย์รวมใจ ปกพระทัย ทุกแหล่งล่า สง่างาม ทรงสืบสารงานศาสตร์ ศิลปาชีพ ดุจประทีป ส่องสว่าง กลางห้วงหาว น้ำพระทัย หลั่งริน ถิ่นสกาว จากร้อนหนาว คลายทุกข์ใจ ไร้กังวล เฉลิมพัฒน์ เฉลิมราช เฉลิมชัย เฉลิมในมงคลการ วารกุศล เฉลิมพระชนมพรรษา มหามงคล เฉลิมชน ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชิโนรส ยงเกียรติการ อธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้า และคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ในเขตอำนาจสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้า
ร้อยวจีรำพันกลั่นอักษรา ร้อยมะลิกรองมาลากราบถวาย ลุสิบสองสิงหามาศพิลาศพิไล สิริกิติ์สถิตในหทัยชน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชน้อมสวงช่วงโชติโรจนผล เทพเทวาเรืองฤทธิ์สถิตดล สุภผลมงคลขวัญพระพันปี เก้าสิบสาม พรรษาพัฒจรัสรุ่ง พระเกียรติฟุ้งกำจรกำจายพร่างพรายสี สปทหกผสกพร้อมน้อมภักดี วาระดิถีนาฏนารีจักรีวงศ์ สวมดวงจิตยอกรกรายถวายพระพร ชนมายุบวรฤทธิ์พิสิทธิประสงค์ เทพเทวาอารักษ์พิทักษ์ธำรง พระชนชื่นยั่งยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางมุจรินทองนวล ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์
ขอน้อมในไตรภพจบทิสา เทิดบูชาเทวดาทั่วสวรรค์ อธิษฐานขอพรองค์เทวัน จอมสวรรค์ทรงศักดาจงปราณี โปรดประทานพรชัยให้แม่เจ้า ให้เหนือเกล้าผู้ทรงพระคุณศรี พระชนมั่นพระพรรษาทั่วหมื่นปี ขัตติยนารีของแผ่นดิน ให้พระทัยผ่องใสในความสุข นิรทุกข์ทุกทิวาลาตรีศิลป์ เป็นล่มธรรมล้ำค่าแห่งแผ่นดิน ให้ชาวไทยทั่วถิ่นเทิดบูชา พระมหากรุณาเมตตามาตร ไทยทั้งชาติสำนึกบุญพระคุณหา น้อมจงรักภักดีสุดพรรณนา องค์มหาชนนีของเหล่าไทย วโรกาสเฉลิมชนมพรรษา เป็นมหาอุดมล้นมงคลสมัย เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ให้เทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานของรัฐ และประสบนิกรชาวจังหวัดพัทลุงทุกหมู่เหล่า
การ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ปวงข้าขอนอบนบพระทรงศรี พระนางเจ้าสิริกิติ์มหาราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญกรณียกิจตลอดสมัย พระเมตตาพระสกไทยยิ่งใหญ่หลวง ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกดวง ไทยทั้งปวงสำนึกในพระปณิธาน เก้าสิบสาม พรรษา พระพันปีหลวง ใจทุกดวงศาลปกครองน้อมอธิษฐาน ขอพลานามัยสมบูรณ์เกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวุฒิชัยแสงสำราญ อธิบดีศาลปกครองสงขลา พร้อมด้วยคณะตุลาการศาลปกครอง และบุคลากรสำนักงานศาลปกครองสงขลา
สิริฤกษ์เบิกฟ้านภาจรัส สิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ดลดิถี สิริรัตน์จำรัดล่าเรืองบารมี สิริกิติ์สิริศรีกิติยากร เฉลิมพระชนมพรรษาสิงหามาศ เฉลิมราชเฉลิมฉัตรประภัสสร เฉลิมเกียรติเฉลิมขวัญนิรันดร เฉลิมพระพรขจรพระยศปรากฏไกล ร้อยรจนาพกาพันธ์อันวิจิตร ร้อยวลีลิขิตพิสิทธิสมัย ร้อยมะลิหอมกรุ่นละมุนละไม ร้อยใจรักพระแม่ไทยเทิดไทยสราน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมบำบวงนบดวงจิตพิสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมสันต์อนันตการ พระชนมวารยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดตรัง
อภิรักษ์ขิดสมัยไทยทั้งชาติ วโรกาสมหามงคลดลสุขศรี ราชปรีเปรมเกษมสันต์พระพันปี ราชชนนีเฉลิมพระชนพระพรชัย พระปณิธานสืบสานศิลปาชีพ ดุจประทีปคอยนำทางสว่างไสว ทะส่งเสริมผลิตผลชนชาวไทย ทรงห่วงใยไทยประชาไม่คลาคลาย มิ่งขวัญชาติราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงน้อมจงรักภักดีถวาย เอกสยามงามจริยาพระวรกาย เพลิดพรรณรายน้ำพระทัยเย็นใจชน วาระสิบสองสิงหาคมบรมนาถ พระปิ่นชาติสิริกิติ์พิพิธผล จงสถิตนิรัติสัยในสากล เทพดานดลถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายนพเรศ พันนรา ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในศาลอุทธรณ์ภาคเก้า
พระพันปีหลวงแห่งปวงราช ข้าพระบาทบำบวงจิตพิสถาน ขอพระองค์สถิตขวัญอนันต์การ ทรงสลานปกเกตเกล้าเหล่าผองไทย พระเมตตาจลัดจแลงดุจแสงแข ร่วมเย็นแท้เปรียบร่มโพล่วงการสมัย อัญเชิญเทพอำนวยพรถวายไทย พิทพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีณรงค์ธนานันทกุล ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่